สวัสดีครับผมบอลครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะโลกอันสมบูรณ์แบบใน EP ที่ 179นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP แล้วเนาะก็ฝั่งสื่อห้าก็กำลังกลับมาที่เมือง แล้วก็มีพวกแบบคนอื่นเนาะมาล้อม
อืม
อือหือ
จับตามองอยู่ทันใดนั้นสุดท้ายก็มีบุรุษนิรนามคนหนึ่งโผล่มาอีกทีหนึ่งเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ Reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 179 นะครับ
ตอนที่179เจ้าช่างห้าวหาญหาได้ยากในยุคนี้ นับถือนับถือ
ข้าส่งคนไปเจรจากับฮวงแล้ว จากนี้ก็เตรียมตัวเสพสุขกายเซียนได้เลย
เสพสุขกายเสีย
คิดว่า งานนี้เจ้ากับข้าน่าจะ
จุนเต้า ตัวประหลาดยุคโบราณ
มีความหวังแล้ว
ตัวเสินจือ
สหายวางหมากตัวนี้ผิดแล้ว
ตัวประหลาดสันเขาเทพาร่วง
หากฮวงได้ยินชื่อข้า และเกิดหวาดระแวงขึ้นมา จะทำยังไง
เอา
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนสีเฉย
ขอเพียงเขาไม่ก่อเรื่องซะก่อน ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผน ช่วงชิงเวลาได้
เมืองชาปนกิจแดนชาปนะ
พวกตัวประหลาด
เรื่องที่สหายมีกายเซียนแพร่ออกไปทั่วหลงหวีระดับเพลิงเทพศิษย์สำนักจุนเต้าพลแล้ว
ราชันหกมงกุฎช่วยเตรียมกำลัง
ศัตรูในที่ลับของเจ้าก็มีมากมาย มีคนตั้งเท่าไหร่ ที่จ้องตาเป็นมัน ความหมายของใต้เท้าจินเต้าก็คือ ไม่ว่าจะยังไง เขาก็พร้อมจะช่วย
ข้ากับใต้เท้าเจ้าไม่เคยรู้จักกัน
เออ
เหตุใดต้องยื่นมือมาช่วย
อย่าล้อเล่นนะ แต่เท้าข้ากับใต้เท้าเสินจือชื่นชมในความสามารถเจ้าดังนั้นจึงยินดีช่วยเต็มที่
งง
ทั้งสองท่านมีชื่อเสียงมานาน ย่อมมีพันธมิตรมากมายไม่ขาดสาย แล้วเหตุใดจะมาถูกใจข้า
<laughs> บอกตามตรง แต่เท้าทั้งสองอยากศึกษากายเซียนร่วมกับเจ้า จะได้บรรลุโดยเร็ว ถึงตอนนั้น หากทั้งสามร่วมมือกัน คงไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้
พูดมาตั้งนานที่แท้อยากได้กายเซียนนี่เอง
ในเมื่อใต้เท้าทั้งสองมีเจตนาดี ข้าน้อยย่อมไม่ปฏิเสธ
ขอไปดูหน่อย
หากพวกเขาอยากศึกษากายเซียน ข้าน้อมรับทุกเมื่อ
เจ้าช่างใจกว้างเกินกว่าคนธรรมดา ข้าจะไปรายงานใต้เท้าเดี๋ยวนี้
เขาเรียกดูเชิงลูก
อืม
นี่ เดี๋ยว เขาก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ อย่าหนีสิ
จะเล่นพิเรนอะไรอีก ไม่อยากผูกพันธมิตร ก็ปฏิเสธไปสิ
โมโห
เหตุใดต้องไปหาเรื่องพวกเขาด้วย
ตัวเสินจือ มีความคับแค้นกับสำนักเรา
ตอนนั้นมีสำนักมากมายล้อมโจมตีสถานธรรมสูงสุด ศิษย์พี่สองคนของเจ้ากล้าหาญไม่หวั่นแม้แต่น้อย แต่เสียดาย
ข้าจะปล่อยเขาไปได้เหรอ
อ้าวมาเสิร์ฟถึงที่
อ่าโอเค
ห้วงมืดแดนชาวมนุษย์ ผู้อาวุโสเผ่าวิญญาณ8กร
อุ้ย
แปดก่อนอ๋อโอเคแปดแขน
ก็คือทุกคนมีแปดกรหมด
ห้วงมืดนี้อันตรายผิดปกติ เป็นเพราะชนดั้งเดิมมือเติบ รับซื้อสมบัติวิถีเซียน จึงมีคนไม่น้อย ยอมเสี่ยงตายเข้าไปหาสมบัติ
รับซื้อสมบัติ
ไม่กล้าก็ไสหัวไป
เชิญค่ะ
โดนหาที่ตายชัด
เชิญค่ะ
เชิญเลยหนูทดลองไป อ้าว
นั่นแหละ
นั่นแหละจ้ะ
ๆโอ้โอ
ไม่กล้าก็ถอยไป
เออแรงกว่าเดิม
ทะเลจิตรับรู้ของเสือฮั่น
ไปดูสิ
ห่วง น่าแปลก ในห้วงมืด มีบางอย่างกำลังเรียกข้า ข้าจะลงไป
เจ้ามีกายเซียนแล้ว ทำไมต้องเสี่ยงอันตรายด้วย
จะไม่เห็นเหรอ สภาพพวกเขาน่าอนาถแค่ไหน
ในห้วงมืดนี่ ช่างน่าแปลกพิกล ข้าจะลงไปดูให้ได้ รอข้าอยู่ที่นี่นะ
ฮะ
ลงมาชิวจังนะคนนี้
คนอื่นคือลำบากมาก
ตาย
ห้วงมืดลึกลงไป600ก้าว
เขาเลือกแล้วอะ
เออเขาเลือกแล้วอะแต่คนนี้
ชิ้นส่วนแก่นดวงดาวหินวิญญาณระดับเจ้าลัทธิ
มีเยอะซะด้วย
โอ้ยมีเยอะซะด้วยเออ อันนี้ปะเนี่ยคริสตัลดอกพฤกษาเนี่ย
น่าจะเหมือนเลย
<laughs> เหมือนเลยอ่ะ
เก็บเก็บเออ
ลึกลงไป800ก้าว
เฮ้ยมันมีคนหนึ่งรอดว่ะเออ
เฮ้ยมีคนว่ะ
โอ้ยโอ้ย อ้าวไม่รอดละ
เอา
รอดทำไม อุ้ย
อุ้ย
จักรพรรดิอัศนีพลังอาคมที่หลงเหลือกลายร่าง
อ้าว
จักรพรรดิอัศนี
อ้าว
อัศนี
อัศนีซะด้วย
มอบละน่าจะมอบ
มอบล่ะ
สรุปสู้ก่อน เฮ้ยมอบเปล่า
อ้าว
เฮ้ยมอบมอบ
มีหน้าอัศนีบาทถึงทยอยมาก่อรวมบนเกาะนี้ จักรพรรดิอัศนีเคยต่อสู้ดุเดือดพลังวิถีอัศนีก่อรวมไม่สลายที่เห็นในแดนมายาเมื่อครู่ หรือว่า เป็นภาพการต่อสู้ในอดีต
ห่วง กับข้า
คุณเผิงก็เคยต่อสู้ที่นี่ด้วย ฮะ ขนหง ห้วงมืดนี้เป็นเช่นไรกันแน่ ยอดฝีมือระดับ10ร้ายมากมายทิ้งร่องรอยการต่อสู้ไว้ที่นี่
ร่วมมือกับข้า
ร่วมมือกับข้า
ห้วงมืดลึกลงไป100,000 จ้าง
100,000จ้า
100,000จัง
เมื่อกี้600ตอนนี้ 100,000ละ
เออ ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
ขนาดนี้อยู่แกนโลก
เออ
คุณอยู่แกนโลก
เฮ้ยแม่หลิวเหรอ
เทพเจ้าหลิว เทพเจ้าหลิว แม้แต่ท่านก็เคยต่อสู้ดุเดือดที่นี่ และท่านในตอนนั้น ก็แข็งแกร่งกว่าตอนต่อสู้กับเจ้าลัทธิที่โลกเบื้องล่างมาก แต่คู่ต่อสู้ของนาง คุณเผิง จักรพรรดิอัศนีและหงหวงแท้ คู่ต่อสู้ของพวกเขา เป็นใครกันน่ะ เสียงเรียกที่ข้าได้ยิน คือเทพเจ้าหลิวแน่ โลหิตสมบัติสูงสุด ภายในมีแรงสังหารแฝงอยู่แค่หยดเดียวก็สังหารเจ้าลัทธิได้ โลหิตของสิ่งมีชีวิตโบราณอมตะ ตอนนั้นพวกเทพเจ้าหลิวเข้าร่วมการต่อสู้ระดับนี้เลยเหรอ
แต่ดึงออกมาก็เหมือนแบบหลุดไปเลยนะ
เออ
สู้กับตัวเองเลยเนาะ
อืม
เทพเจ้าหลิว ท่านปกป้องข้าอีกแล้ว โห
อีกแล้ว
เป็นท่านที่เรียกข้าใช่หรือไม่ ภาพอดีตปรากฏอีกครั้ง แต่ทั้งหมดนี้ เกี่ยวข้องอะไรกับข้า
ก้าวมังกรลากลงศพที่มาลึกลับยากจะคาดเดา
อันนี้ก็มาเว้ย
เออนี่ก็มา
พุ่งสู่ศึกใหญ่ครั้งนั้นร่วมกับข้า
กระถางโบราณลึกลับ
ความรู้สึกเมื่อครู่ ราวกับว่าก้าวต่อไปจะพบกับอันตราย สูญสิ้นกายและวิญญาณ หรือจะเป็นกับดัก การแต่งกายของศพพวกนี้ ไม่เหมือนกับคนยุคนี้เลย หรือร่องแยกเหล่านี้ จะไปยังมิติเวลาที่แตกต่าง
มิติเวลาที่นี่สับสนมาก เพราะการปรากฏของกระถางนั้น ยุคนี้ไม่มีในตำราไหนเคยกล่าวเอาไว้เลย หรือกระถางนั้น ไม่ได้เป็นของในมิติเวลานี้ สักวันหนึ่ง ข้าต้องขึ้นไปจุดสูงสุดของวิถีเทพ จัดการศัตรูทั้งหมด ถึงตอนนั้น จะกลับมา ก้าวขึ้นแท่นบูชานี้ ไปยังที่ไม่เคยรู้จัก สืบเสาะเหตุต้นผลกรรมทั้งหมดให้ชัด มีคนมา
เขาคงไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอก เรือโบราณยังขังเขาไม่ได้เลยไม่ต้องกังวลไปหรอก
เฮ้ยจะบอกว่าได้ความเป็นอมตะมาไม่ใช่เหรอ ลงไปสืบดูหน่อยสิ
ข้า
กลัวเหรองั้นก็กลัวให้มันน้อยหน่อย
เฮ้ยใครบอกว่าข้ากลัว ลงก็ลงสิ
ต้องลงหรอกมันลึก
เออแต่เขาขึ้นไปละ
เอางี้ดีไหมเรารออีกสักหน่อยข้างล่างนี้ดูแล้วน่ากลัวทีเดียว
แสวงหาความมั่งคั่งเอาคนอื่นไปเสี่ยง
พูดว่าอะไรนะแสวงหาความมั่งคั่งก็ต้องเอาคนอื่นไปเสี่ยงเหรอ โอ้ยมึงนี่เห็นแก่ตัวเนาะ
เจ้ากล้าลงไปด้วยเหรอ
พี่น้องร่วมสาบานเจ้าไม่มาสักทีข้าจะไม่ไปดูได้ยังไง
หนุ่มๆสาวๆทั้งหลาย ข้ารู้สึกได้ว่าจะเอายอดสมบัติออกมาจากข้างล่างของห้วงมืดแล้ว ข้ายินดีแลกทุกอย่างกับเจ้าว่าไง
เอาอะไรมาแลก
ก็ว่ามาได้เลย
วัสดุพวกนี้ หลอมเป็นอุปกรณ์สมบัติได้ เจ้าจะแลกจริงๆเหรอ
ข้ามีทุกอย่างแล้ว ที่ขาด คือยาศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้ในมือข้าไม่มีของที่จะต้องการนะสิ แต่ในเมืองชาปนะกำลังจัดกิจกรรมประมูลที่ยิ่งใหญ่ น่าจะยังเหลือยอดสมบัติหายากในแดนโบราณอมตะอีกหลายชิ้นเจ้าน่าจะลองไปดูสักหน่อยบางทีอาจมีที่ถูกใจ ถึงตอนนั้นค่อยมาหารือกันอีกที
ได้
ประมูล
ไม่มีอะไรเสียหาย
แล้วทำไมคุณพี่ไม่ไปประมูล
เจ้าหนุ่มนี่ได้สมบัติ
แล้วก็มาทำข้อแลกเปลี่ยนกับเขาคุณพี่ให้เขาไปประมูลเอง
แล้วค่อยมาคุยใหม่
มาคุยคืออะไร
เกรงไปหมดแล้วนั่นเป็นงานประมูลของเผ่าดั้งเดิมตื่นเต้นทุกอย่างเป็นสมบัติทั้งนั้นแหละโอ้คนทั่วไปเข้าไปได้ที่ไหนกัน
เออ
นะคุณได้อะไรจากตอนนี้
ลงไปแล้ว รู้แค่ว่าลงไปเดี๋ยวกลับมาใหม่
แล้วก็เห็นความทรงจำของจักรพรรดิอัศนีว่าแบบว่าบรรพกาลเคยต่อสู้เคยอะไร
บ้างมีทั้งเทพเจ้าหลิวด้วยอยู่ใน
มีส่วนเกี่ยวข้อง
ต้องสืบเสาะหาว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นกันแน่เดี๋ยวจะมีอะไรนะซากศพซากสัตว์มิติ
กระถางนั่นอีก
เวลามีกระถางเกิดจากอะไรมีคำถามมากมายวนอยู่ในนั้นแล้วก็ไปดีกว่า แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอตัวเองเนี่ยถึงจุดสูงสุดก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่
กลับมาเดี๋ยวขอไปอยู่ในจุดที่แบบสามารถจัดการได้ทุกคนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
กลับมาน่าจะตอนประมาณ
ลงมา
1,000
แล้วตอนนั้นพอเสร็จแล้วก็น่าจะลืมว่ามีที่นี่อยู่อะไรอย่างงี้
กลับมาที่ตอน 1,100 เนี่ย
เอาจริงตอนลงไปฉันในหัวฉันคิดว่าอะไรวะ
ตอนแรกคิดว่า
อะไรวะ
แต่เหมือนเขาจะได้ไอ้อันนั้นนะสรุปมันได้มาไหมไอ้ที่เหมือนเพชรอะ
ไอ้ที่เป็นเคสหนองภาษาเหรอ
หรือมันแค่แบบว่ามาทำร้าย
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หรือว่าเพียงแค่แบบว่ากลไกว่าในการแบบว่า
ก็พอเห็นมันพุ่งพุ่งพุ่งแล้วเขาก็เอาหม้อออกมาแบบ
ออกมารับใช่ไหม
กัน
สรุปคือกันหรือว่าดูด
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเหมือนกัน
เหมือนกันมากกว่า
เหมือนกัน
แสดงว่าน่าจะไม่ได้เอามาเพราะว่าเห็นที่เอามาวางให้
มันก็มีแต่
ข้างบนดูก็เป็นแต่แบบสมบัติอย่างเดียว
แต่เหมือนได้ก้านหลิวมาปะที่ดึงออกมาจากไอ้นั่น
ใช่
ไม่รู้เขาพูดอยู่ว่าเทพเจ้าหลิวปกป้องข้าอีกแล้วหรือว่าอันนั้นคือเอามาปกป้องเขา
คือเหมือนเทพเจ้าหลิวเคยสู้แล้วก็เหมือน
ผนึก
ไว้แล้วพอแกะก็เหมือนสู้อีกรอบอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ <laughs> ประมาณนั้นเนาะไหนจะมางงกับขบวนเด็กพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บไอ้แปดกรเนาะไอ้ของเขานั่นแหละก็เหมือนแบบรับซื้อคนที่แบบไปหาสมบัติมาโป๊ะนั่นโน่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเหมือนเซลก็บอกว่าอุ้ยทุกอย่างตอนนี้มีทุกอย่างหมดแล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากได้คือแบบไอ้ยาอะไรใช่ไหมเสร็จปุ๊บไอ้ผู้เฒ่านั้นก็บอกว่าโอ้ยข้าไม่มีหรอกแต่เนี่ยในเมืองเดี๋ยวมันจะมี
ประมูล
เกิดขึ้นแบบแล้วจะมีแบบสมบัติเยอะแยะมากมายรวมถึงสิ่งที่เจ้าต้องการด้วยอะไรเงี้ย
เจ้าก็ลองไปที่นั่นดูสิ
เราไปประมูลดูก่อนถ้าประมูลได้ขึ้นมาก็เดี๋ยวค่อยมาตกลงกัน
ก็เลยเอา
ก็แล้วถ้าฉันประมูลได้แล้วฉันจะมาตกลงกับแกทำไมวะ
ก็
<laughs> ในเมื่อแกไม่มีของแล้วถ้าฉันประมูลได้ของมาแล้วจะมาอะไรกับแกอีก
ประเด็นคือสิ่งกูต้องการอ่ะมึงไม่มี
ใช่
ตรงนู้นมีแล้วกูประมูลตรงนู้นได้เสร็จกูถามว่า
อ๋ออันนี้หรือเปล่าหรือว่าเพราะว่าเห็นมันมีคนชาวบ้านเขาพูดอยู่ว่างานประมูลเนี่ยไม่ใช่ใครจะเข้าก็ได้หรือว่าผู้เฒ่ามันเข้าได้มันก็เลยพาเข้าหรือเปล่าแบบเป็นข้อแลกเปลี่ยน
ก็เข้าใจไงก็เข้าใจถึงอันนั้นก็อาจจะแบบว่าพาเข้าแล้วนะเดี๋ยวแกก็ต้องเอาบางอย่างอ่ะแลกกับฉันหรืออะไร
ให้ ประมาณนั้นก็พูดให้มันเคลียร์ไม่ใช่เดินพาเดินไปไม่พูดอะไรทุกอย่าง มันก็งงทีนี้อ่ะก็เดี๋ยวเราดูกันต่อละกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะโลกอันสมบูรณ์แบบใน EP ที่179นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ